Hello beautiful soul สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 ใช่ไหมฮะ เลยอยากทำ pick a card แบบสั้นๆ เร็วๆนะครับ มีข้อความอะไรส่งถึงคุณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มีตัวเลือกให้เลือกกัน 3 ตัวเลือกครับ จากสิ่งที่อยู่ตรงนั้นเอาอีกแล้วครับอันแรกครับรูปหัวใจฮะ อันที่ 2 ครับ ตัวปั๊มรูปดาวนะครับ เรียงยังไงล่ะ ซ้ายขวา แล้วก็อันที่3โอ้ยโทษครับแล้วอันที่3ครับคือ น้อง ปะการังนะ1 2และ3ครับ เลือกตัวเลือกที่คุณชอบที่สุดที่รู้สึกว่าดึงดูดคุณมากที่สุดนะครับ เห็นไหมเอ่ย แล้วเดี๋ยวเรามาอ่านคำอ่านกันเลยนะครับสำหรับข้อความสำหรับการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง co-creation กับจักรวาลครับในวันที่ 11 เดือน 11ฮะ มาถึงกองแรกครับ ใครที่เลือกรูปหัวใจฮะเป็นดินปั้นอันนี้นะ ใบแรกที่คุณได้นะครับ do your best ครับ ใบที่2ครับ learning ครับ เหมือนคุณกำลังอยู่ใน process อะไรบางอย่างนะ อยากให้มีความพยายามความตั้งใจดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ lucky bunny ครับ เป็นคำว่า I create my reality ครับ เห็นไหม แล้วก็ใบสุดท้ายแล้วนะมองครับ ให้ ring ครับ หมายเลข 25 ก็คือ 7 ได้เหมือนกันครับ ทั้ง 4 ใบนี้ นี่คือความโชคดีนะ นึกถึงว่า ไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นครับ อยากจะให้มองว่าทุกอย่างคือ blessing หรือว่าการ อวยพรนะ อยากให้คุณได้ถอดบทเรียนเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะ ทุกๆอย่างล้วนเป็นข้อความและบทเรียนหรือว่าของขวัญทั้งนั้นเลย อยากให้ มองว่าการก้าวข้ามการ healing เยียวยา หรือว่าการได้ทำความเข้าใจมองเห็นอย่างที่เป็นฮะ แล้วก็ ไม่รีบไปตัดสินมัน เราจะทำให้เราเห็นความจริงอะซึ่งมันทำให้แล้วก็ accept ยอมรับแบบที่มันเป็นนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินมัน เราจะ พบกับของขวัญที่เรา ได้มา เราจะพบว่าอ้าวจริงๆแล้วเราเป็นคนที่โชคดีมากๆนะที่ได้เรียนรู้เรื่องนี้ที่ได้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ หรือว่ามันอาจจะมีของขวัญซ่อนอยู่หลังจากนี้ก็ได้ครับ หลังจากที่คุณ ผ่านบทเรียนหรือว่า task บททดสอบก็ได้นะ ถ้าใครบอกว่าเป็นเกมทดสอบ หวังว่าจะเป็นข้อความที่คู่ควรและก็เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกองถัดไปกันเลยครับสำหรับใครที่เลือกตัวปั๊มรูปดาวนะครับ คุณได้ have fun ครับ คุณได้ Flow นะครับ โอ้โหสองใบนี้มี energy เดียวกันเลยคือการแบบคลี่คลายไม่อาจจะความไม่เป็นระเบียบแบบแผนก็ได้นะ การออกไปเคลื่อนไหวก็ได้ครับ แล้วก็ curiosity ครับ เป็นคำว่า I am delighted by discovery นะสามใบนี้ให้ความรู้สึกเรื่องของการที่แบบออกไปสำรวจออกไปทำอะไรที่นอกเหนือจาก pattern เก่าของเราทำอะไรใหม่ๆก็ได้ หรือว่าบางทีทำสิ่งเดิมนี่แหละ แต่ว่าเปลี่ยนวิธีการหรือว่าเปลี่ยนลำดับขั้นตอนใหม่ครับ จัดระบบระเบียบมันไม่ค่อยได้รู้สึกถึงระบบระเบียบนะ มันเป็นการออกไปมันเป็นการสำรวจมากกว่า แล้วก็ปล่อยไปตามความรู้สึกนะฮะ แล้วก็ใบที่ 3 ครับเรนมองให้ 21ฮะ Mountain มันเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีบล็อกอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือว่าในเชิงพลังงานนะครับ บางทีเราคิดอะไรมากๆ เรากังวลอะไรมากๆอ่ะ มันจะไปบล็อกตามส่วนต่างๆของร่างกายครับไอ้ pain ต่างๆที่มันเกิดขึ้นหรือว่าอาการป่วยไม่สบายเนี่ยอาจจะเกิดจากความคิดของเราก็ได้ครับ หรือว่าความเชื่อการไปเพ่งกับอะไรมากๆเนี่ย ดังนั้นช่วงนี้มันดูเป็นการที่เราออกไป release ครับ การ release ความรู้สึก release ความคิดแล้วหรือว่าพลังงานเนี่ยทำได้หลายอย่างมาก การเขียนมันออกมา การระบายสีวาดรูป การออกไปออกกำลังกาย หรือว่าเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ ก็จะช่วยคลี่คลาย emotional baggage หรือว่าตัวที่มันบล็อกเราไว้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อความที่คู่ควรและก็เหมาะสมเป็นประโยชน์กับคุณนะครับ เราเจอกันคลิปถัดๆไปอ่ะ บ๊ายบาย beautiful soul เดี๋ยวเราไปตัวเลือกกองเลือกกองที่ 3 เลยครับ ใครที่เลือกน้องปะการังอันนี้นะครับ สีขาว มาดูกันครับ ใบแรกคุณได้ do something for earth นะฮะ หมายเลข 35 คือ 8 ได้ครับ ใบที่ 2 ครับ growth นะครับ หมายเลข 35 เอ้ย 32 ก็คือ 5 เหมือนกันฮะเฮ้ยสองใบนี้คุณมีความแบบ earthy ความแบบพระแม่ธรณีมากเลยนะ เป็นไกอา แม่ไกอาอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูใบที่ 3 ครับ Balance and Perception นะครับ เขาให้คำว่า I am free to see with perfect clarity นะครับ เอ๊ะสามใบนี้เดี๋ยวขอดูอีกใบหนึงนะครับ เป็น Lady ครับ หมายเลข 29 ก็คือ 11 นะ 11 ก็คือ 2 ได้เหมือนกันครับ หลายๆใบในนี้ให้ความรู้สึกว่าเอ๊ะผมเห็นเรื่องธรรมชาติเต็มไปหมดเลยอะนี่ก็ดอกไม้ทุ่งหญ้านะนี่ก็เป็นแบบความเป็นพระแม่ธรณีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบการปลูกต้นไม้อยู่นะ ซึ่งสามใบนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องของการไปในสวนการทำไมถึงบอกว่า balance perception เรารู้สึกว่าคุณอาจจะติดอยู่กับโซเชียลมากเกินไปหรือเปล่า หรือว่าคุณเสพอะไรที่แบบมันเร็วหรือว่า ทำให้เราวุ่นวายอะครับ Lady เนี่ยบางครั้งพูดถึงการ longing การรออะไรบางอย่างนะเราหรือว่าบางครั้งความเป็น feminine นะครับ ในนี้มีพลัง feminine เยอะมาก ดังนั้นแนะนำให้ไปในสวนครับ ไปเดินในธรรมชาติ ไปเดินบนหญ้านะ แนะนำให้ อาจจะเดินเท้าเปล่าถ้าสะดวกนะครับ จะเป็นการช่วยเคลียร์พลังงาน เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะสำหรับ วันที่ 11 เดือน 11 นี้ถ้าใครสะดวกนะฮะไปเดินในสวนนะครับ หวังว่าจะเป็นข้อความที่คู่ควรแล้วก็เหมาะสมกับคุณนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดๆไปฮะ ขอให้สมปรารถนาทุกคนในวันที่ 11 เดือน 11 นี้ครับ สนุกกับการ manifest บ๊ายบาย beautiful soul แล้วเจอกันครับ